ทูช็อปสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลูกค้าสนใจเป็นรุ่นไหนคะ สเปคต้องการเป็นสเปคแบบไหนเอ่ยทำอะไรบ้าง
เอาไว้เล่นเกมมาจ้ะ แล้วก็ถ่ายรูปสวยๆ กล้องตัวไหนสวยบ้าง
อ๋อ ถ้าไปจะเป็นเน้นเล่นเกม กล้องสวยๆจะแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ Huawei Y6P ค่ะพี่ ถ่ายรูปก็สวย แรมก็ดี เล่นเกมก็โอเคจ้ะ พี่ลองเล่นดูก่อน ตอนนี้นะคะ หน้าจอจะให้มา 6.3 นิ้วนะพี่ แบตเตอรี่ให้มาถึง 5,000 มิลลิแอมป์ค่ะ ใช้งานได้ตลอดทั้งวันไม่ต้องชาร์จบ่อยเลย ส่วนกล้องหลังให้มา 3 ตัวเลยพี่ ถ่ายรูปสวยแน่นอน หน้าชัดหลังเบลอ ซูมไปก็ไม่มีเป็นเม็ดเม็ดทรายอะค่ะ ให้มาถึง 13บวก5บวก2ล้านพิกเซลค่ะ ส่วนกล้องเนี้ยหน้าเนี้ยนะคะ ให้มาถึง 8 ล้านพิกเซลค่ะพี่
ซิม
มีสี
มีสีอะไรบ้างคะ
ตัวนี้จะมี2สีนะคะ เป็นสีม่วงตัวนี้เลย แล้วก็เป็นสีดำจ้ะ ราคา
ราคาเท่าไหร่จ๊ะ
ถ้าเป็นราคาเครื่องเปล่าค่ะ จะอยู่ที่ 3,999 บาทนะพี่ แต่ถ้าเป็น พร้อมรับโปรจะอยู่ที่ 1,434 บาท ใช้โปรรายเดือน 499 แต่ถ้าพี่เป็นเนี้ยเป็น เซเว่นนี้ใช่ไหม พี่ก็ใช้โปรสมาร์ทเอ็มพีได้ โปร CP จะเป็นส่วนลดรายเดือนให้พี่ 25% เลยนะคะ ใช้อะไรบ้าง
ใช้อะไรบ้างคะ
ก็บัตรประชาชนใบเดียวในการซื้อจ้ะ พอเช็คสิทธิ์ผ่านก็สามารถซื้อได้เลยพี่ งั้นพี่รับเครื่องนี้ งั้นพี่รับเครื่องนี้
นั้นพี่รับเครื่องนี้
โอเคค่ะ พี่เอาเป็นสีอะไรจ้ามีสีดำสีม่วง
เอาสีม่วง
สีม่วงนะคะ ค่ะ รอสักครู่นะจ๊ะ ตัวนี้นะคะ หนูจะโหลดแอปไว้ให้พี่ 5 แอปนะคะ จะมีแอป เซเว่น TrueID แล้วก็True Service True You 3 True Service เอาไว้สามารถดูการใช้งานของเราได้เราใช้งานเท่าไหร่ ต้องจ่ายเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วหนูทำเรื่องให้พี่สักครู่นะคะ เดี๋ยวติดฟิล์มกระจกไปด้วยเลยไหมพี่
ติดเลย
ติดไปเลยนะคะ โอเคค่ะรอสักครู่นะคะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ รับประกันหน้าร้าน 7 วันนะจ๊ะ พี่เก็บใบเสร็จไว้แล้วก็รับประกันศูนย์1 ปี ถ้าหน้าจอเป็นเส้นลำโพงไม่ได้ยินเสียงชาร์จแบตไม่เข้า หรือว่ามีปัญหา แต่ถ้าหน้าจอหล่นแตกเงี้ยค่ะ น้ำเข้าหน้าจอแล้วหน้าจอติดติดดับๆเราไม่รับประกันนะคะ รับประกันหน้าร้าน 7 วันสำหรับนี้ ขอบคุณสำหรับลูกค้านะคะ สวัสดีค่ะ